โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในอัปเดตของ Pet Sim นะ เป็นอัปเดต Christmas นะ ตามนี้เลย แล้วถ้าเรามา on ก่อนเกมอัปเดต ห้า นาทีนะ เราก็จะได้กล่องของขวัญนะครับ นี่เป็นอันนี้เลย อัปเดตที่แล้วก่อนหน้าอัปเดตนี้ผมก็เข้ามานะ แต่ผมลืมอัด นี่นะ แล้วก็เราก็จะมีตัวพวกนี้นะ เป็นตัวรองผมนะ เดี๋ยวเราจะเทรดเอาของมาเลยนะ เริ่มจากตัวแรกเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เทรดเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ไหนดูซิว่าครบยัง ไม่นับอันแรกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคนะ ครบนะ เราก็รอเกมอัปเดตอีกสองนาทีนะครับ ตอนนี้เรามีกี่กล่องเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมกล่องเก่า มีเจ็ดกล่องนะ ผมว่าน่าจะเปิดสัก อืม สามกล่องแล้วกัน ที่เหลืออาจจะเก็บไว้ เดี๋ยวรอดูกัน มันเปิดได้กี่กล่อง โอเค สามกล่องนะ สูงสุดสามกล่อง โอเค ถ้าเรามีแปดมันก็เปิดได้แปดนะ เรามารอดูดีกว่าว่าเกมจะอัปเดตอะไรมามั่ง เดี๋ยวผมเอาตัวรองพวกนี้ออกไปก่อนนะ โอเคนะ ตัวรองก็ออกไปหมดแล้ว มา เรามารอดีกว่า เกมอัปเดตหนึ่งนาที โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้านา ห้าวิ ไม่ใช่ห้านาที มา เรามาดูดีกว่า มาลุ้นกันว่าจะอัปเดตแบบสุดเฟี้ยวไหม ตอนนี้เราก็รอเกมอัปเดตนะ นี่มันก็จะเราเอาเราออกไปนะ แล้วก็เข้าเซิร์ฟพับ public เซิร์ฟ public มันจะคนเยอะๆหน่อยนะ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าสู่อัปเดต Christmas แล้วนะ โอ้โห มี Christmas World Ginger Ginger นะ แล้วก็ Christmas Pep Egg แล้วก็ อืม ตามนี้เลย มี Ginger Chest ด้วยนะ เป็นกล่องนะ อืม ใช่ แล้วก็ Festival Map อืม มาเต็มเลย อัปเดต มี Part ทู ด้วย นี่นะ อันนี้ให้ทำไงเอ่ย ชนได้เลยเหรอ โอ้ย ได้มาเต็มเลย อ๋อ ผมว่ามันเป็นจุดแน่เลยประจำจุดนี่ไงจริงด้วย ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันนะ แต่แบบ เก็บได้ทุกคนอะได้เพชรเยอะมาก เอาจริงๆนะ ได้เพชรเยอะมาก อื้อหือ นี่เพิ่งเข้าเกมมาเราก็ได้เป็นล้านแล้วนะ อืม โอเค งั้นช่างก่อนแล้วกัน เราไปดูไอ้นี่ดีกว่า โห มันยิงเราไปไหนนะ นี่ โอ้ยอันนี้คือจุดต่อไปสินะ โห เป็นแมปเลยนะ ยาวไปนู่นเลย เราต้องฟาร์มอีก ตอนนี้เราฟาร์มได้จุดหนึ่งแล้วนะ อันนี้ตีมาได้เป็นเหรียญ ผมไม่แป๊บนึง ไอ้จุดแรกอะเราตีแล้วเราจะได้เป็นเหรียญไอ้นี่ไหม ถ้าเป็นอัปเดตที่แล้วเป็นนะ โอเคไม่เป็นนะ ถ้าเป็นอัปเดต Christmas ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นนะ ผมว่าจำไม่ได้ละ อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย เป็นจุดเคม เราสามารถเคมได้เลยใช่ไหม เราได้ตัวมาแล้วใช่ไหม อืม นี่ไง โอ้ย เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเอาตัวรองมารับทุกตัวเลย <laughs> ได้ทำ Dark Matter แน่ ไหนดูต่อซิ มีอะไรมั่ง อันนี้เป็นไข่นะ น่ารักทุกตัวเลยอะ เดี๋ยวเราไปเปิดด่านกันดีกว่า ถ้าเป็นอันนี้เราจะได้คูณเยอะกว่าเดิมไหม น่าจะเยอะนะ ถ้าเราอยากได้ hoverboard เราต้อง รอ part ทูนะ มา เราไปเปิดจุดต่อไปเลยดีกว่า นานไหมเอ่ย กว่าจะได้ หนึ่งผมบูทก่อน บูทจะหมดละ ยัดมันเข้าไปเลย กดผิดบูท ไปบูทเงิน ยัดเข้าไปเลย เราตีง่ายเพราะมัน เพราะเรามีสัตว์เลี้ยงที่ตีแรงนะ เพราะอย่างนี้เขาถึงให้สัตว์เลี้ยงที่ตีแรงมาก่อนไง ให้สำหรับผู้เล่นใหม่ โอ้ย โคตรเยอะ แป๊บเดียวมา แปดสิบล้าน เยอะมาก เดี๋ยวเราเอา อันเร็วๆไปเลย นี่เอาอันนี้ อันนี้เท่ดี โอเคไปต่อ จริงๆเราไปเซิร์ฟวีก็ได้นะ แป๊บนึง โอ้ย นานอยู่นะ งั้นเราไปเซิร์ฟวีดีกว่า เราจะได้ตีของเราหมดเลย มีคนหนึ่งมาแย่ง ตีนี้กัน ตีนี้กัน อันนี้คูณ โอเค เราย้ายเซิร์ฟดีกว่า โอเค เราเข้าเซิร์ฟวีเราละ จะได้ไม่ต้องมีใครมานั่งตีกล่องแย่งเรานะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมที่ มือว่างก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมบอกผมนะว่าชอบที่ผมอัดเพชรซิมไหมครับ หรือว่าผมอัดคลิปสนุกไหมก็อย่าลืมพิมพ์บอกผมด้วยนะ อันนี้คือตัวอะไร เพนกวิน เพนกวินโดนแช่แข็งอยู่ อันนี้เราก็มารับได้วันต่อไปนะ เหมือนเป็นบูธนะ บูธของอันนี้ อุ้ย อันนี้ต้อง ต้องมารับไว้นะ เดี๋ยวผมเอาตัวรองมารับ ไอ้พวกนี้คือควรหาตัวรองหรืออะไรมารับมาก นี่เราจะได้อันนี้นะ หน้าสุ่ม เป็นของแร ใช้เวลาอยู่นะ กว่าจะได้บิลเลียนเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อืม เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาทำคลิปต่อในวันพรุ่งนี้นะ นู่นเหมือนข้างหลังจะมีอะไรนะ ตรงนู้น มันคืออะไรวะ เป็นรูปงงๆนะ พรุ่งนี้ถ้ามีอะไรอัปเดต หรือว่าที่ผมยังไม่รู้ แล้วผมยังไม่บอกในคลิปนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาบอกต่อนะ เออผมอยากรู้ว่าไอ้ redeem เนี่ย มันจะได้เป็น ginger ไหม ไหนลองกดกดกดไป ได้ไหม โอ้ไม่ได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะได้นะ เป็นพวกของอีเวนต์อะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันน่าจะโกงไป เพราะแบบ กดมาแป๊บเดียวก็ได้ละ มันโกงไปเขาเลยเอาของอีเวนต์ออกนะ ได้แต่เงิน โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมชอบเวลาผมอัดคลิปเพชรซิมไหม อย่าลืมพิมพ์บอกผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ผมขอขอบคุณคนที่มาดูแล้วให้กำลังใจผมนะ ขอบคุณอย่างสูงเลย อันนี้คือกล่องอะไร กล่องร้อยหนึ่งปะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ากล่องร้อยหนึ่งจะได้เท่าไหร่ก่อนปิดคลิป ชุบ กล่องร้อยหนึ่งนะ อุ้ยได้เกือบ ร้อยล้าน อุ้ย เลยร้อยล้าน สองร้อยล้านไหม เลยสองร้อย เท่าไหร่ สาม สามไม่พอให้สี่ โอ้โห ทั้งหมดสี่ร้อยล้าน ผมน่าจะฟาร์มคืนนี้ทัน ถ้าเจอไอ้กล่องร้อยล้านอีก เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ มาอัปเดตต่อนะ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะ กด sub กดเยอะๆนะ กดกันเยอะๆ